สภาทอล์ค
สนับสนุนโดย จี เอส แบตเตอรี่ แบตพลังอึด
มาถึงฝั่งรัฐบาลนะครับเชิญครับท่านเชิดพงษ์ดาราชครับ
กับเรียนท่านประธานสภาทอล์คนะครับสมาชิกสภาทุกท่านผมเชิดพงษ์ดาราชฝ่ายรัฐบาลนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องเกิดเป็นคนไทยต้องทำใจกี่ครั้งเนี่ยนะครับผมขอกลับมาที่เรื่องเดิมก่อนนะฮะ ท่านสสพฤกษชาติตัวอักษรภาษาอังกฤษนำหน้าคือตัวอะไรฮะ
ตัว P ค่ะ
ตัว P แล้วรู้ไหมว่าภาษาอังกฤษมันจบที่ตัว Z
ทราบค่ะว่าจบที่ตัว Z
แต่ผมไม่อยากให้จบที่ตัว Z ครับผมอยากจะจบที่ U
จบที่ U
ขออภัยที่เล่นมุกภาษาอังกฤษนะฮะ บางท่านอาจจะเข้าถึงยากแต่ไม่เป็นไร
ท่านจะเอาแค่ทิชชู่หรือผ้าพันแผลด้วย
ท่านประธานครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านฮะแน่นอนฮะคนไทยเนี่ย เกิดเป็นคนไทยทำใจกี่ครั้งเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆคนไทยไม่ได้ทำใจอะไรมากมายแล้วครับเพราะว่าเมืองไทยเรามีแต่ความสุขสนุกสนานความบันเทิงแต่ที่เห็นว่าทำใจกันจริงๆเลยนะฮะจากการสำรวจจากการลงพื้นที่ของผมแล้วเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่ทำใจสองครั้งต่อเดือนครับครั้งแรกคือวันที่หนึ่งครั้งที่สองคือวันที่สิบหกแค่นั้นแหละฮะ เพราะแต่ละครั้งเนี่ยหลายคนก็ทำใจเพราะทำใจเรื่องอะไรไหมฮะไอ้เลขที่ซื้อมันไม่ออก แต่ไอ้เลขที่ออกประชาชนไม่ได้ซื้อครับท่านประธานครับ เห็นเขาเห็นทำใจอยู่แต่เรื่องเดียวเนี่ยแหละฮะแล้วที่สำคัญคือ โดนกิน ก็โดน แต่ยังไงก็ยังฟินอยู่แล้วก็ดิ้นรนซื้องวดต่อไป และที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะเจ็บแล้วจำคือคนแต่เจ็บแล้วทนคือคนซื้อหวยเนี่ยแหละฮะ คือเอาเป็นว่าคนไทยอ่ะ ทำใจอยู่แค่สองครั้ง นอกนั้นสนุกสนานบันเทิงเพราะประเทศเราเนี่ยนะฮะมันมีแต่ความสุขครับไปเที่ยวภูเขาเที่ยวทะเลอาหารการกินก็เยอะแยะมากมายคนไทยเนี่ยนะฮะเวลาที่เจอเศรษฐกิจตกต่ำเขาก็มีความสุขกับความขยันหมั่นเพียรเพิ่มขึ้นนะฮะเอาจริงเศรษฐกิจของเราเนี่ยนะครับมันย่อตัวมันย่อตัวลงก็จริงครับแต่เราย่อเพื่อจะกระโดดสูงขึ้นไป ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะย่อนานจนปวดเข่าหมดแล้วก็ตาม แต่รับรองว่าอีกสักพักจะกระโดดสูงขึ้นไปครับ
ตอนนี้เริ่มย่อแล้ว
เริ่มย่อแล้วครับ คนไทยก็จะฉลาดขึ้นครับเมื่อเศรษฐกิจย่อตัวลงนะฮะเงินทองขาดมือเราก็ฉลาดขึ้นจากที่เราไม่เคยขับแก๊ปเราก็ขับแก๊ปเป็น นะฮะจากที่เราไม่เคยค้าขายออนไลน์เราก็ค้าขายค้าขายออนไลน์เป็นด้วยครับท่านประธาน พัฒนาตัวเองเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารประเทศบริหารเศรษฐกิจของเราเนี่ยจะทำให้คนไทยเก่งขึ้นเพราะตอนนี้คนไทยต้องแข่งขันกับประเทศจีนแข่งขันกับคนจีนไม่ใช่ระหว่างประเทศนะฮะแข่งขันกันในประเทศเราเองเนี่ยแหละครับเพราะคนจีนกำลังหลั่งไหลเข้ามาไม่ว่าจะค้าขายแรงงานนะฮะภาคธุรกิจ ทุกอย่างต้องแข่งขันกับจีนทั้งนั้น แล้วจีนขยันกว่าเราเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยก็น่าเป็นห่วงคนไทยก็ต้องขยันขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนไทยเนี่ยนะครับบางครั้งก็แปลก ตอนมีเงินประมาณสักสองหมื่นเนี่ยนะครับ เราจะใช้หมดภายในสามวันครับท่านประธาน แต่พอมีเงินแค่ห้าร้อย มันกลับอยู่ได้เป็นสัปดาห์ครับท่านประธาน อันนี้แปลกมากเลยนะครับ
เพราะเพราะมันหมดแล้วจริงๆ
ใช่ครับเพราะหมดแล้วคือสิ้นชีวิตเลยนะฮะเนี่ยคือคือสิ่งที่ มองดูแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยสนุกครับคนไทยเป็นคนน่ารักคนตลกเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยก็จะทำใจสุดท้ายนี่ก็คือต้องทำใจกับนักการเมืองบางกลุ่มบางพรรคบางพวกครับท่านประธานครับ มีนักการเมืองคนหนึ่งเสียชีวิต ไปเจอยมบาลครับท่านประธานเจอยมบาลปุ๊บยมบาลถามว่าคุณจะขึ้นสวรรค์หรือจะลงนรก ไอ้นักการเมืองก็บอกผมขอไปดูก่อนได้ไหมว่าที่ไหนเป็นยังไงบ้าง ยมบาลพาไปดูสวรรค์กันเลยเจอเทวดาเจอนางฟ้าใส่ชุดขาวสงบเงียบลมพัดเย็นๆน่าจะมีความสุขเพราะไม่มีความทุกข์อะไรจากนั้นยมบาลพาลงไปดูในนรกในนรกโอ้โหเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงปาร์ตี้ผับบาร์กินเหล้ากินไวน์กินเบียร์อึกระทึกคึกโครมเปิดเพลงบึ้มบั่มบึ้มบั่มบึ้มบั่ม โอ้โห
โอ้พวก
ดูสนุกสนาน
พวกเราทั้งนั้น
พวกเราทั้งนั้น ยมบาลเลยพากลับมาตั้งหลักก่อนที่ประตูทางเข้าทั้งสองฝั่ง ก็เลยถามว่า คุณจะเลือกอะไรระหว่างไปสวรรค์กับนรกไอ้นักการเมืองคนนี้บอกว่าผมขอไปนรก เพราะมันน่าจะสนุกสนานยมบาลเลยพาไปนรก แล้วพอไปเจอนรกจริงๆไม่ได้เจออย่างที่เห็นตอนแรก ไปเจอกระทะทองแดงไปปีนต้นงิ้วเอาหอกทิ่มแทงมีกาจิกลงมา ไอ้นักการเมืองก็เลยด่ายมบาลว่าทำไมคุณถึงพาผมมาที่นี่ทำไมไม่เหมือนตอนแรกที่คุณบอกว่าจะเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงดื่มกินสนุกสนาน ยมบาลบอกว่าไงรู้ไหมฮะ ไอ้ที่พาไปเห็นตอนแรกอ่ะมันเป็นแค่นโยบายหาเสียงของกู
ฮะ อ๋อ
แต่ที่มึงเจอนี่คือความจริงหลังจากที่มึงเลือกแล้ว
โอ
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปคนไทยครับเวลาจะเลือกใครพรรคไหนนักการเมืองคนไหนก็เรียนรู้จากสิ่งที่เขาพูดและเป็นบทเรียนเมื่อท่านได้กาเข้าไปแล้วท่านได้รับอะไรจากเขาบ้างนะครับขอบคุณครับ
้ โอ้โหขอบคุณครับท่านเชิดพงศ์ทำให้เรารู้ว่าเรากำลังเจอนโยบายหาเสียงอยู่นะ ครับเดี๋ยวเราจะได้เลือกทางให้มันถูกต้องนะครับทางถูกต้องนี่น่าจะอยู่ที่ท่านสมชายหนองฮีนะ เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีร้อยเอ็ดครับ วันนี้ต้องทำใจเป็นพิเศษครับท่านประธานครับ ตั้งแต่มีท่านสสพฤกษชาติเข้ามานี่ โอ้โหนะ สภานี้ว้าวุ่นวุ่นวายไปหมดนะครับ อาจจะนั่งหน้าตรงกันนะกับท่านวสุนะครับแต่กับผมนี่ใจตรงกันครับท่านประธาน
อ๋อ หัวใจท่านอยู่ข้างขวาเหรอครับ
ท่านประธาน ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ผมก็อยากจะพูดความในใจเหมือนท่านสมภาคนั่นแหละ คือกระสัน แต่ตอนนี้มันสายไปเสียแล้วครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับก็ ขอบคุณนะฮะท่านคิงนะครับ ความคิดดีๆเลยนะครับว่าการที่จะดูสุภาพสตรีดูผู้หญิงนั้นต้องไปดูใบรับรองแพทย์ไปผ่าตัดโน่นนี่นั่นมาหรือเปล่านะท่านพนมก็เป็นห่วงเป็นใยบอกว่าเออดูชัดๆเลยว่าแปลงเพศมาหรือเปล่าเพราะอะไรครับท่านประธานเพราะว่าเจ็บกว่าการจากลาก็คือต้องพาภรรยาไปเกณฑ์ทหารเนี่ยแหละครับ คือมารู้เอาตอนสายเนี่ยนะ แล้วก็ท่านคิงเนี่ยแหมเล่านินทาชาวบ้านนี่เป็นที่หนึ่งเลยท่านนภัสเราเนี่ย นะโอ้ยโอ้ยเนี่ยวันก่อนเนี่ย ผมไปเจอที่โรงพยาบาลพาเมียไปคลอด พาเมียไปคลอดรอคลอด ภรรยาท่านนภัสก็โอ้ยตายแล้วโอ้ยไม่เอาอีกแล้วเข็ดแล้ว ปีต่อมาไปอีกแล้วท่านประธาน ลูกคนที่สองครับ
อ๋อคิดว่าคนเก่ายังคลอดไม่ออก
นะสองคนแล้วนะโอ้นะท่านประธานที่เคารพครับ เกิดเป็นคนไทยต้องทำใจกี่ครั้ง ผมว่าต้องทำใจตลอดเวลาเนี่ย หลายท่านพูดถึงอย่าทำใจท่านประธานนี่มันท่านพนมก็พูดท่านเสน่ห์ก็พูดทุกคนก็พูดอย่าทำใจมันเป็นซองนะท่านพนมโอ้เห็นภาพเลยท่านครับกินแล้วต้องปักปักปักเนี่ยนะ ใช่เลยครับ แล้วสมัยนั้นท่านประธานบังเอิญมันมีด่านกลางคืนนะ จับคนเมาแล้วขับฮะ นี่ก็เมาขับไปฮะตำรวจก็ ขออนุญาตครับใบขับขี่ครับ อันนี้เมาจัดครับควักซองยาทันใจ ไปให้ตำรวจ ตำรวจดูสักพักหนึ่งเออโอเคผ่านได้ครับวันหลังนะครับ ถ่ายภาพติดใบขับขี่แบบนี้อย่าเอามือเท้าคางนะครับ ไปได้ครับ
ตำตำรวจกำลังตาลายอยู่
เข้าใจว่าตาลาย
แล้วตำรวจกลับไปที่ป้อมเดินตรงทางไหมครับ
ก็ก็น่าจะไปได้พระรามสองเลยเหรอวะ ระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนกันวะเนี่ย